รวมไอเทมของกองทัพไทยพกมาแค่ตัวกับหัวใจ ส่วนข้าวของเครื่องใช้กองทัพไทยเขามีแจกให้นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ Valor Story อี พี สาม จะเล่าเกี่ยวกับไอเทมเฟี้ยวๆที่ทางกองทัพจะแจกให้กับทหารไทยตอนเข้ารับการฝึกบางอย่างเนี่ยก็แจกให้ฟรี แต่บางอย่างเนี่ยก็แจกให้ก่อนแล้วค่อยหักตังค์ทีหลัง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย หนึ่ง ผ้าขนหนูทหารไทย เช็ดหน้าเช็ดไข่มัดรวมกันไว้ในผ้าผืนเดียวคำเตือนก็คือโปรดซักให้นุ่มก่อนใช้งาน เนื่องจากในตอนที่ท่านรับมันมาเนี่ยมันจะสากมากขนผ้านี่คมสุดๆ เช็ดหน้าทีเนี่ยเหมือนเอากระดาษทรายมาถูหน้าเลยทีเดียว คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถซื้อได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะเหมือนที่ทหารไทยใช้เดะเผื่อว่าใครชอบความรุนแรงแล้วก็อยากจะผลัดเซลล์ผิวแบบ hardcore ก็ซื้อมาลองได้เลย ทำไมของใช้ในกองทัพถึงมีขายบนเน็ตวะก็ช่างมันเถอะข้ามกันสองผ้าห่มซาวนาห่มไปห่มมาจะรู้สึกเหมือนซ้อมตกนรกผ้าห่มที่ทอแบบโคตรหนา เพราะกองทัพเป็นห่วงว่าทหารไทยจะหนาวกัน มาพร้อมกับฟังก์ชันที่หลากหลาย ใช้เป็นผ้าห่มก็ได้ ใช้เป็นผ้าถูพื้นก็ดี แต่เวลาเอาไปซักทีนี่กล้ามขึ้นเป็น The Hulk เพราะผ้ามันอมน้ำแบบหนักจัดจ้าสามมุ้งเขียวสุดเท่จุดแข็งก็คือการยุงไม่ให้เข้ามากัดเรา แต่จุดอ่อนก็คือการลมที่จะพัดเข้ามาใส่ตัวเราด้วย แถมมันยัง combo กับผ้าห่มซาวน่าในข้อเมื่อกี้ เรียกว่าเป็นนรกของคนขี้ร้อนเลยทีเดียว แถมทหารทุกนายเนี่ยยังโดนบังคับให้กางมุ้งพร้อมผ้าห่มทุกคนด้วยนะ บางหน่วยเนี่ยครูฝึกถึงขั้นตามมาห่มผ้าให้ถึงเตียงเลยทีเดียว feel แบบโอปป้าพระเอกเกาหลีห่มผ้าให้นางเอก โอโตเคอ่าเนี่ยซานางีสี่ผ้าปูเตียงขาวจัวที่ท่านต้องมัดทั้งหัวแล้วก็มัดทั้งท้ายเพื่อให้มันตึง แล้วมันต้องตึงขนาดไหนล่ะ ก็ต้องตึงขนาดที่ว่าถ้าครูฝึกโยนเหรียญลงไปบนเตียงเนี่ยเหรียญมันต้องเด้งขึ้นมาเลยทีเดียว ห้า หมอนสีขาวสุดนุ่มฟู ไม่รู้จะแซวอะไรวะเอาเป็นว่าไปข้อต่อไปเลยกัน หก เครื่องแต่งกายมากมายที่พร้อมจะหายไปได้ทุกเมื่อ เนื่องจากกองร้อยทหารไทยเนี่ยอย่างกับกองโจรโดกันไปโดกันมา ของเราก็คือของทุกคนของทุกคนก็คือของเรา นี่มันอุดมการณ์คอมมี่ชัดๆจริงๆ Valor เคยทำคลิปอธิบายในเรื่องนี้แบบเก่าๆไว้แล้วนะไปย้อนดูได้ในคลิป Valor Story อี พี หนึ่ง ตอนเราตากผ้าผีสิงได้เลย จะเจาะลึกถึงกางเกงในทบก็ทำไว้แล้วด้วยนะ เป็นคลิปเรียวสั้น จริงๆแล้วของเจ๋งๆที่ทหารไทยได้รับเนี่ยมันก็มีเยอะแยะนะ แต่ถ้าเอามาพูดให้หมดเนี่ยมันก็กลัวว่าคลิปมันจะยาวไป พอคลิปยาวไปแล้วมันจะทำไมล่ะ ก็คนตัดขี้เกียจตัดไง เอาเป็นว่าใครมีประสบการณ์ใช้ของแจกฟรีทำอะไรเจ๋งๆมากกว่าที่ยกตัวอย่างก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคอนเทนต์เก่าๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำแซวเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ